ใช่รถใครอ่ะ รถคุณฤทธิ์ใช่ไหมอีกแล้ว ไป ไปกันขึ้นรถ ตอนนี้พวกเราจะไปที่เซ็นทรัลพระราม2กัน เราจะไปตรวจรับพื้นที่ของ The Ritz Clinic สาขาใหม่ ซึ่งตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ 10:40 แล้วก็ตามธรรมเนียมของเราก็คือใกล้เวลานัดแล้วเพราะเรานัดไว้ 11 โมง และอยู่เซ็นทรัลพระราม2เป็นเรื่องปกติของเรา ทางห้างทำการรับรู้แล้วว่าเราสายแน่ๆเพราะฉะนั้นไปเถอะ จริงๆเรามีการแบบว่าคุยกับทางเซ็นทรัลพระราม2แล้วไปดูพื้นที่อะไรมาก่อนและตกลงกันแล้วว่าดีลมันจะเป็นยังไงราคาต่อตารางเมตรมันจะเป็นยังไง ซึ่งเราก็ตกลงแล้วว่าเราจะมาเปิดThe Ritz Clinic สาขา 4 นะครับที่เซ็นทรัลพระราม2นี้ ซึ่งนะครับอยากจะบอกว่าเซ็นทรัลพระราม2จริงๆเข้ายากมากนะครับแล้วเราก็ได้รับโอกาสนี้มา วันนี้ก็จะไปรับพื้นที่กันนะครับ ก็คือจะมีผู้รับเหมาเข้าไปนะครับ ไปตรวจรับกันว่า พื้นที่ที่ได้มานี่ตรงไหมนะครับกับทางที่เขาเซ็นสัญญากับเรามา ระบบต่างๆ ระบบน้ำระบบไฟมีปัญหาอะไรหรือเปล่าระบบแอร์อย่างเงี้ยพังหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะครับ ก็ต้องเข้าไปดูพื้นที่กันนะครับที่เป็นพื้นที่จริง แล้วก็วันนี้ก็จะถือโอกาสคุยกับฝั่งของการตลาดของทางเซ็นทรัลพระราม2ด้วยเลยนะเราจะเข้าไปเปิดเนี่ยจะมีอะไรบ้างที่จะจัดเพื่อให้คนในพื้นที่นั้นรับรู้ว่า The Ritz Clinic มาเปิดที่นี่นะสาขาที่ 4 แล้วนะอะไรเงี้ยครับก็จะมีการวางแผนการตลาดกันนะครับ เรื่องป้ายต่างๆ เรื่องอีเวนต์เรื่องของอะไรที่มันจะเกิดขึ้นได้บ้างเนี่ยก็จะไปคุยกันเลยวันนี้ ก็จะมีทีมการตลาดของเขากับทีมการตลาดของเราก็เดี๋ยวตามมาสำหรับใครที่เป็นคุณหมอมีคลินิกอยากเอาคลินิกขึ้นห้างนะครับ ก็ลองดูคลิปนี้ก็ได้จะพยายามบอกวิธีการแบบ ทำยังไง 1 2 3 4 ให้ฟังนะครับ แล้วก็ใครที่เป็นเจ้าของธุรกิจอื่นนะครับ แล้วก็อยากเอาธุรกิจตัวเองเนี่ยเข้ามาสู่ห้างนะครับ ลองดูคลิปนี้เป็นตัวอย่างนะครับ จะพยายาม เล่าเรื่องให้ได้มากที่สุด ให้ทุกคนแบบว่าได้ประโยชน์จากการดูคลิปนี้นะ ไปตอนนี้ ไปกันต่อขับรถให้ถึง <laughs> 2อ่ะจะมีลานจอดรถหลายลานมาก เราต้องจอดลานที่ชื่อซัน แล้วก็จอดที่ชั้น 2 จอดตรงหน้าทางเข้า มันจะเดินเข้าไปแล้วเลี้ยวขวาปุ๊บถึงเลย เดี๋ยวรอดูนะเพราะเราเลือกทำเลมาแล้ว เราไม่ได้เลือกหรอกจริงมันเหลือห้องเดียว <laughs> เดี๋ยวต้องพูดให้มันดูดีหน่อย นี่ทางเข้าคืออันนี้ นะ ของลานซันชั้น 2 แล้วเดินเข้าไปปุ๊บยังไงก็เจอ มันก็จะมาเจอกับโถงเล็กนี้ โถงบันไดเลื่อนอ่ะ แล้วก็ เลี้ยวขวาเข้าไป นั่นคือของเราอยู่นู่น ไม่มันต้องวัดจากขอบทางเข้าเลยเหนือแบบเหนือเป๊ะอะเหนือแบบเหนือ0 องศา
จากขึ้นไหม
ต้องส่งไปถาม
ไม่
ซินแส
ตามสินแส
ปกติที่อื่นเขาก็คือจะดูซินแสให้เสร็จแล้วค่อย เลือกทำเลเปิด ที่นี่ก็คือ
อันนี้ เลือกแล้ว
เลือกแล้ว ซินแสปรับให้หน่อย
สินแสปวดหัวแล้วนะ
ช่วงนี้เข้าสู่วงการมูเตลูเพราะว่ายิ่งธุรกิจใหญ่โตขึ้นเท่าไหร่เรายิ่งต้องการที่พึ่งทางใจขอแค่ซินแสบอกว่าตรงนี้ดีตรงนี้รวย
สบายใจแล้ว
กูก็ลุยแล้ว เรื่องการลงทุนไม่เกี่ยวค่าที่แพงแค่ไหนไม่สนซินแสบอกรวยรวยก็รวยวะมาดิ
<laughs> <laughs>
ก็มีบ้างแต่หมายความว่าแบบส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีอะไรใช่ คือแล้วอยู่ เท่าไหร่จากนี่ไป เนี่ย ตรงไหน อ๋อ นี่พอเลยระยะนี้ไป ตามตั้งฉากผนังเก่า อันนี้เราก็จะให้ผู้รับเหมาของเรามาเช็คกับทาง ฝ่ายงานระบบของที่เซ็นทรัลเพื่อที่จะแบบเหมือนแบบ คุยกันว่าเอ๊ะ ตรงนี้มันตามแบบไหมของที่ให้แต่ละอย่างมันสมบูรณ์ไหมเขาต้องมาเช็คว่าถ้าหลังจากส่งมอบปุ๊บถ้ามันมีการชำรุดหรือเสียหายอะไรคนรับผิดชอบจะเป็นเรา มีพื้นที่ที่มันไม่ตรงกับแบบเราก็ต้องแบบไปไล่จิ้มจุดแล้วก็วัดใหม่ อันนี้คุณจอที่ทำเซ็นทรัลบางนาสาขาที่3ของเราปกติแล้วผู้รับเหมาจะกำหนดวันส่งงานมาเป็นวันที่เท่านี้แต่ส่วนใหญ่จะ late แต่เจ้านี้คือกำหนดวันส่งงานมาเป็นวันที่เท่านี้แต่เสร็จเร็วกว่า1สัปดาห์
ฮะ
ทั้งที่เวลาบีบนางเสร็จให้ก่อน1สัปดาห์ นางเลิศถ้าเจอนางเดี๋ยวจะอวยวันนี้ก็มาทำสาขาที่4ต่อเซ็นทรัลพระราม2เพราะว่างานดีนะฮะฝากช่องทางเดี๋ยวขึ้นช่องทางต่อผู้รับเหมาคนนี้ให้งานดีเก็บงานดีทำงานไวแล้วก็ตรงปกนะครับไม่จกตา
อ่าเออ
นะ แต่ทีเนี้ยคือว่า มันจะมองหาแล้วไม่เกิด มันจะแสบตาไหมว่ามันจะมองไม่ชัด แล้วมันก็เขาก็จะซ่อนม่านไว้ในข้างในร้านนี้เลยครับผมอันนี้เราสามารถอันนี้เราตรวจรับพื้นที่การเสร็จเรียบร้อยนะครับก็เซ็นเอกสารไปเรียบร้อยแล้วก็คุยกับผู้รับเหมาแบบว่ามีการ edit แบบนิดหน่อยยูดูคุณดูแบบวิศวะ แล้วคือ
จบ
แล้วไงจบหมอแล้วคือต้องมาอ่านแบบอย่างเงี้ยแล้วก็เนี่ยแบบอย่างบางทีฟังก์ชันมันไม่ตอบโจทย์แล้วก็มาแก้ฟังก์ชันเพราะบางที คนออกแบบเขาออกแบบที่ความสวยงามหรือไงในรูปทำให้เรามาเป็นแบบโค้งแต่ว่าของจริงเอ้าไม่แบบตรงไฟอย่างเงี้ยก็ต้องมาดูว่า ว่าเอาสว่างถึงหรือเปล่า เพราะว่าเวลาจริงฉีดไม่ได้เด้อเป็นเงาเงาจิ้มถูกจิ้มผิดเงี้ยไม่ได้
โอ้โห
เราต้องมาแก้ว่าเอ้ยตอบโจทย์ไหมเพราะคนที่รู้ฟังก์ชันการทำงานดีที่สุดคือเราว่าแบบปลั๊กต้องมีกี่อันตรงไหนใช้ปลั๊กเยอะอันเนี้ยอันไหนเป็นปลั๊ก main อันไหนต้องแบบเสียบเครื่องมือจะอยู่ห้องไหนเป็นหลักจริง ๆ แล้วเนี่ยส่งมอบพื้นที่เจ้าของไม่ต้องมาก็ได้ สามารถมอบหมายให้ผู้รับเหมาหรือว่าดีไซเนอร์ที่เป็นคนรับโปรเจกต์นี้ต่อมาตรวจให้ได้ เพราะว่าเอาจริงเรามาเราก็ตรวจไม่เป็น สุดท้ายก็ต้องเป็นคนที่มาเข้าพื้นที่ไว้ใจได้ตรวจให้เรา
อ๋อ
แต่ว่าอย่างวันนี้เรามาประชุมการตลาดอยู่แล้วก็เลยมารับเองไปเลย ขั้นตอนต่อไปก็คือไปประชุมการตลาดกับฝ่ายการตลาดของทางเซ็นทรัลพระราม2ในวันเปิดเราจะ มีความยิ่งใหญ่ได้แค่ไหนเดี๋ยวไปคุยกัน
อ่า
นี่แล้วก็คือมากับทีมการตลาดของเรา สามสาว Powerpuff Girl
สาวสาว <laughs>
ก็คือใครดูในคลิปบางนาก็คือผู้ที่เป็นหญิงสาวแบกหามแรงงานหญิงหนึ่งเห็นไหม แรงงานหญิง <laughs> ต้องคุกกับเข่ากับพื้นซึ่งนางคือการตลาด เอานางมาปูพื้นจ้ะ คลินิกเราแบกหามแล้วเขาไม่ลาออกเขายังอยู่ หลังเขาก็มาแล้วไม่ต้องรอ จริงๆอะตามสัญญา confirm แล้ว
อ๋อประมาณใช่แต่ว่าจริงๆ
เราก็มองว่าไปซอยเวทีได้เหมือนกัน
สเกลให้ดูเฉยว่ามันระยะเท่าไหร่ครับ ก็คือเข้ามาจากประตูตรงนี้โชว์จะเป็น
ตอนนี้เราประชุมเสร็จแล้วแล้วก็จะไปดูพื้นที่จริงที่เขาให้มานะครับว่ารางเป็นยังไงจะได้ต่อรองกับเขาเพิ่ม ซึ่งต้องบอกว่าทางเซ็นทรัลพระราม2ทีมงานน่ารักมากนะอันนี้คือเราคุยแล้วรู้สึกว่าไม่กดดันอ่ะรู้สึกว่าเขาช่วยเหลือเรา
โอ้
support เรา เราก็มาด้วยความแบบว่าเหมือนเดิมเทคนิคเดิมคือเราตัวเล็กตัวน้อยเราไม่ใช่นายทุนน่ะเราเป็นแบบ
อ๋อ
เด็กรุ่นใหม่ไฟแรงเปิดธุรกิจอะไรเงี้ยเขาก็แบบยินดีช่วยเราเต็มที่แล้วน่ารักมากอย่างไรคุยเมื่อกี้เดี๋ยวไปดูที่กันว่าจะเป็นยังไง
จริง
บันไดเลื่อนนะขอป้าย เริ่มจาก ข้าวเที่ยงจ้ะข้าวเช้าด้วย กลับไปสู่ไปเข้าออฟฟิศทาวน์อินทาวน์ต่อที่สำนักงานใหญ่ของเรา กลับไปเข้าออฟฟิศแล้วก็รอประชุมต่อตอนเย็นวิถี CEO
อ๋อ
วันว่างน้อยใช้สอยอย่างประหยัด บนรถก็นั่งพักไม่ได้คุยงานก็ไม่ได้ เพราะว่าต้องขับรถ วันหน้าจะไม่เห็นแล้วนะภาพขับรถไปทำงานอ่ะ ไม่มีแล้วนะ
จะมีคนขับรถเหรอพี่
มีคนขับรถแล้วนะ
เฮ้ย
ก็คือเรียกแก๊ปมา
1 hour later.
ถึงบ้านก็คือ 4:10 น.ขึ้นไปบนอาคารนิดนึง ขอพักผ่อนหายใจหายคอ เราก็จะมีประชุมฝ่าย HR เมื่อว่างก็คือ 5 โมง แล้วก็ประชุมบริษัทยาอีกตอนทุ่มครึ่ง ก็มีเวลาพักอีก 50 นาที
หายใจหายคอคุยต่อนะ
พักไหมพัก อ๋
มีคุยแบบ
อต่อเลยใช่ไหมเดี๋ยวขอตัวไปทำงานก่อนนะ ทุกวันนี้ยังเป็นแบบว่า ชนชั้นเบ๊อยู่ เป็น CEO ที่แปลว่าเบ๊บ๊ายบายนะ
บ๊ายบายค่ะ
เจอกันนะคะ สวัสดีครับ